โอ้โอ มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ อยากได้ อยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วนะลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนิดา โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วนะลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนิดา โกโกวาคิมิซึนิดา ลูกน้อยร้องดังว้าว ส่วนลูกสาวร้องดังเย ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่ พ่อไปเอามาจากไหน พ่อไปเอามาจากไหน ลูกน้อยร้องดังถาม เพราะว่าความเกิดสงสัย คือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากวัด หรือว่าที่อื่นไกล มาจากวัดหรือว่าที่อื่นไกล แต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสร้านนั้นไง ใส่เลยกำลังฮิต รับรองได้ไม่เชยเลย รับรองได้ไม่เชยเลย มาแล้วนะลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนิดา โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วนะลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนิดา โกโกวาคิมิซึนิดา ชุดโกโกโกวา โกโกวา ชุดโกโกวา ชุดโกโกโกวา โกโกวา ชุดโกโกวา โกโกวา ชุดโกโกวา โกโกวา ชุดโกโกวา ยกโทษให้พ่อได้ไหม ได้ไหมลูก เดี๋ยวพ่อจะซื้อ ชุดโกโกวา โกโกวา คิมิซึนิดานะ คิมิซึนิดานะ ให้นะ นะลูกนะ อ๋อ ได้ค่ะ แต่พ่อต้องซื้อ ชุดโกโกวา โกโกวา คิมิซึนิดานะ คิมิซึนิดานะ ให้หนูนะคะ